สวัสดีผู้ที่เตรียมตัวในการสอบทุกท่าน เทปนี้เป็นการบรรยายสรุปพิเศษสำหรับผู้ที่จะสอบเนติบัณฑิตในภาค 2 สมัยที่ 67 โดยจะสรุปขอบเขตและสาระสำคัญในกลุ่มวิชากฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา โดยจะขอสรุปเนื้อหา เฉพาะในส่วนที่น่าสนใจจริงๆ เนื่องจากมีเวลาอันจำกัด ในส่วนของกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานั้น จะมีข้อสอบอยู่ทั้งหมด 5 ข้อ โดยในข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 นั้น เนื้อหาก็จะอยู่ในส่วนของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาภาค 1 และภาค 2 ตั้งแต่มาตรา 2 อนุ 4 ในเรื่องผู้เสียหายไปจนถึงมาตรา 156 ในเรื่องการชันสูตรพลิกศพ ส่วนในข้อ 4 นั้น จะอยู่ในส่วนของภาค 3 วิธีพิจารณาความในศาลชั้นต้น คือตั้งแต่มาตรา 158 ไปจนถึงมาตรา 192 และข้อ 5 จะอยู่ในส่วนของภาค 4 ในเรื่องของอุทธรณ์และฎีกา คือตั้งแต่มาตรา 193 ไปจนถึงมาตรา 225 ในเรื่องแรกนี้ก็จะขอพูดถึงเรื่องผู้เสียหาย ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมาก ฉะนั้นเราควรศึกษาเรื่องนี้ให้ละเอียด เนื่องจากมีความเกี่ยวข้องในส่วนอื่นๆด้วย เช่นในเรื่องการร้องทุกข์ กฎหมายก็กำหนดให้เฉพาะผู้เสียหายเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ร้องทุกข์ได้ หรือในเรื่องการยื่นขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการตามมาตรา 30 เป็นต้น จากบทนิยามในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 2 อนุ 4 จะเห็นว่าผู้เสียหายนั้นสามารถแยกออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน ก็คือผู้เสียหายที่แท้จริง กล่าวคือจะเป็นผู้ที่มีความได้รับความเสียหาย เนื่องจากการกระทำความผิดอาญาฐานใดฐานหนึ่ง และผู้มีอำนาจจัดการแทน สำหรับหลักเกณฑ์ของการเป็นผู้เสียหายนั้น 1. จะต้องมีการกระทำความผิดอาญาฐานใดฐานหนึ่งเกิดขึ้น 2. ผู้เสียหายต้องเป็นบุคคล ซึ่งอาจจะเป็นบุคคลธรรมดา หรือนิติบุคคลก็ได้ 3. บุคคลนั้นต้องเป็นผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำความผิดอาญาฐานนั้น ข้อนี้ถือเป็นเรื่องที่ยากที่สุด เราจะต้องพิจารณาว่าความผิดฐานนั้นคุณธรรมทางกฎหมาย มุ่งคุ้มครองบุคคลใด และในข้อที่ 4 นั้น บุคคลนั้นต้องเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัย กล่าวคือต้องไม่ใช่ผู้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดด้วย และต้องไม่เป็นผู้ที่มีสมัครใจเข้าวิวาทหรือยินยอมในการกระทำความผิด คราวนี้เรามาดูคำพิพากษาฎีกาที่น่าสนใจในเรื่องผู้เสียหายกัน คำพิพากษาฎีกาที่ 10552/2553 คำพิพากษาฎีกาที่ 0552/2553 คดีนี้โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยข้อหาฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 แม้ในคำฟ้องของโจทก์เนี่ยจะบรรยายว่าจำเลยเนี่ยโดยเจตนาทุจริตหลอกลวงผู้เสียหายที่2ด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จและด้วยการแสดงตนเป็นบุคคลอื่นเพื่อขอกู้เงินจากผู้เสียหายที่2แต่ว่าในทางพิจารณาเนี่ยได้ความว่าเป็นเรื่องที่ว่าจำเลยเนี่ยหลอกลวงมารดาของผู้เสียหายที่2ไม่ใช่หลอกลวงผู้เสียหายที่2ก็ตามแต่ว่า เมื่อผู้เสียหายที่2เนี่ยเป็นเจ้าของเงิน ที่ให้กู้และก็ยังเป็นผู้ทำสัญญากู้ในฐานะผู้ให้กู้ด้วย ซึ่งจำเลยเนี่ยนำโฉนดที่ดิน ของบุคคลอื่นมาหลอกลวง เพื่อให้ได้เงินที่กู้ไป เช่นนี้เนี่ยก็ถือว่าผู้เสียหายที่2เนี่ยได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำความผิดของจำเลยแล้วจึงเป็นผู้เสียหายในความผิดฐานฉ้อโกงด้วยคนหนึ่ง ต่อไปก็มาดูคำพิพากษาฎีกาอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจในความผิดฐานฉ้อโกงเป็นคำพิพากษาฎีกาที่ 7295/2554 ฎีกานี้จำเลยปลอมใบถอนเงินของธนาคาร โจทก์ร่วม เอาเป็นว่าเป็นธนาคารกโดยเขียนข้อความและลงลายมือชื่อปลอมของผู้มีอำนาจลงชื่อ เบิกถอนเงินและมอบฉันทะให้จำเลยเนี่ยเป็นผู้เบิกถอนเงินรับเงินและรับสมุดบัญชีเงินฝาก แล้วจำเลยก็ใช้และอ้างใบถอนเงินปลอมแก่ พนักงานธนาคาร ของ ธนาคารกโจทก์ร่วม จนพนักงานเนี่ยหลงเชื่อว่า เอกสารที่ว่า จำเลยยื่นเนี่ยเป็นเอกสารที่แท้จริงเป็นเหตุให้ พนักงานจ่ายเงินไปตามใบถอนเงินให้แก่จำเลย เช่นนี้ถือว่าธนาคารโจทก์ร่วมเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำความผิดฐาน ปลอมเอกสารสิทธิ์และใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 2 อนุ 4 แล้ว ต่อไปเราก็มาดูความผิดฐานแจ้งความเท็จ ในความผิดฐานแจ้งความเท็จตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 137 นั้น เป็นเรื่องแจ้งความเท็จ จะเป็นความผิดต่อเจ้าพนักงานซึ่งปกติ รัฐเท่านั้นเป็นผู้เสียหายโดยตรงก็ตามแต่หากว่าการแจ้งความเท็จดังกล่าวเนี่ยทำให้เอกชนคนใดคนหนึ่งได้รับความเสียหายเป็นพิเศษ เนื่องจากการกระทำความผิดฐานแจ้งความเท็จนั้น บุคคลนั้นก็ย่อมเป็นผู้เสียหายในความผิดดังกล่าวและมีอำนาจฟ้อง ได้เช่นกัน ก็มีคำพิพากษาฎีกาหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งศาลฎีกาตัดสินว่าโจทก์ไม่ใช่ผู้เสียหายในความผิดฐานแจ้งความเท็จไม่มีอำนาจฟ้อง เป็นคำพิพากษาฎีกาที่ 89229/2556 คำพิพากษาฎีกาที่ 8929/2556 ข้อเท็จจริงในฎีกาก็คือจำเลยเนี่ยมอบโฉนดที่ดินให้แก่โจทก์ เพื่อยึดถือไว้เป็นประกันการกู้ยืมเงิน แม้ทำให้โจทก์มีสิทธิ์ยึดถือที่ดินโฉนดที่ดินไว้จนกว่าจะได้รับการชำระหนี้จากจำเลยโดยสิ้นเชิงก็ตาม แต่ก็ไม่ได้ก่อให้เกิดสิทธิ์แก่โจทก์ที่จะฟ้องบังคับเอาแก่ที่ดิน หรือบังคับอย่างใดๆ ต่อโฉนดที่ดินที่จำเลยวางไว้เป็นประกันเลยไม่ว่าจะทางใด โจทก์เนี่ยคงมีสิทธิ์ฟ้องบังคับจำเลยได้ตามสัญญากู้ยืมเงินอย่างเจ้าหนี้สามัญเท่านั้น ดังนี้เนี่ยการที่จำเลยไปแจ้งต่อเจ้าพนักงานที่ดินว่าโฉนดที่ดินสูญหาย เพื่อขอออกไปแทนโฉนดที่ดินไม่ว่าการแจ้งความนั้นจะเป็นเท็จหรือไม่ ก็ย่อมไม่ได้ทำให้กระทบสิทธิใดๆของโจทก์ในอันที่จะบังคับชำระหนี้เอาแก่จำเลยตามหนังสือสัญญากู้ยืมเงิน สิทธิของโจทก์เนี่ย ในฐานะเจ้าหนี้สามัญมีอยู่อย่างไรก็คงยังมีอยู่อย่างนั้น ไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปทั้งในการแจ้งแก่เจ้าพนักงานที่ดินเพื่อขอออกโฉนดที่ดินก็เป็นเรื่องที่ว่าจำเลยก็ทำต่อเจ้าพนักงานที่ดิน โดยเฉพาะไม่เกี่ยวกับโจทก์ เพราะว่าจำเลยเนี่ยไม่ได้กล่าวพาดพิงเจาะจงไปถึงโจทก์ในอันที่จะถือว่าทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายจากการกระทำของจำเลย โจทก์ไม่ใช่ผู้เสียหายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 2 อนุ 4 ไม่มีอำนาจฟ้องจำเลยในความผิดฐานแจ้งความเท็จแก่เจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 137 ต่อไปเราก็มาศึกษาในเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือผู้มีอำนาจจัดการแทน ผู้มีอำนาจจัดการแทนเนี่ยจะมีอำนาจจัดการแทนในกรณีใดบ้างเนี่ยเราก็ต้องไปดู มาตรา 3 ก็คือมีอำนาจ จำง่ายๆนะคะร้อง ฟ้องฟ้อง ถอนยอม ก็คือ1เนี่ยมีอำนาจอะไรอำนาจร้องทุกข์2ฟ้อง ฟ้องเป็นโจทก์ฟ้องคดีอาญาหรือเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการ 3เป็นโจทก์ฟ้องคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา 4ถอนฟ้องในคดีอาญาหรือคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา และ 5ยอมความในความผิดต่อส่วนตัว ทีนี้เราก็มาดูกันว่าในเรื่องผู้มีอำนาจจัดการแทนเนี่ย เราจะเน้นไปที่มาตรา5อนุ2บทบัญญัติในมาตรา5อนุ2เนี่ย ให้อำนาจผู้บุพการีผู้สืบสันดานสามีหรือภรรยาจัดการแทนผู้เสียหายได้เฉพาะแต่ในความผิดอาญาซึ่งผู้เสียหายถูกทำร้ายถึงตายหรือบาดเจ็บจนไม่สามารถจะจัดการเองได้เท่านั้น ดังนั้น หากเป็นกรณีอื่น ก็คือกรณีที่ผู้เสียหายเนี่ยถึงแก่ความตายเช่นผูกคอตายเองไม่ได้ถูกทำร้ายถึงตาย บุคคลตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา5อนุ2ก็ไม่มีอำนาจจัดการแทน และในกรณีที่ผู้เสียหายโดยตรงนั้นไม่เป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยผู้บุพการีผู้สืบสันดานสามีหรือภรรยาก็ย่อมไม่มีอำนาจจัดการแทนได้เช่นกัน เช่นกรณีที่ผู้ตายเนี่ยกระทำการข่มเหงผู้อื่น ด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมก่อน จึงถูกกระทำ โดยผู้กระทำอ้างว่าเป็นการกระทำโดยบันดาลโทสะ เช่นนี้ก็ถือว่าผู้ตายเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัย ผู้บุพการีของผู้ตาย ก็ย่อมไม่มีอำนาจจัดการแทน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา5อนุ2อันนี้เป็นคำพิพากษาฎีกาที่ 5232/2556 5232/2556 หรือกรณีที่ผู้ตายและจำเลยต่างขับรถ มาด้วยความเร็ว ฟังได้ว่าเป็นการกระทำประมาททั้งสองฝ่าย ดังนี้ผู้บุพการีของผู้ตายก็ไม่มีอำนาจจัดการแทนด้วยเช่นกัน ก็ขอให้ไปดูคำพิพากษาฎีกาที่ 2868/2553 2868/2553 และคำพิพากษาฎีกาที่ 1596/2549 1596/2549